หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน เรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการเลือกนักเตะลงสนามของทีมเราในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปากกระหลังตัวกลาง เมื่อทางเยอร์เก้น คล็อปป์เลือกส่งอิบราฮิม่า โคนาเต้ลงสนามมาเป็นตัวจริงแทนที่ของโจเอล มาติปที่เป็นแกนหลักสำคัญของทีมแทบจะตลอดในการแข่งขันฤดูกาลนี้ลงมาจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดแทน อย่างไรก็ตามอันที่จริงแล้วนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่อย่างใด เพราะในการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศที่พบกับทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าในทั้งสองนัด คล็อปเองก็เลือกให้โอกาสกับทางโคนาเต้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเจ้าตัวก็ตอบแทนความไว้วางใจได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเขาเป็นคนโขกประตูเบิกร่องให้กับทีมขึ้นนำในทั้งสองเกมดังกล่าว ก่อนที่จะคว้าชัยชนะที่เอสตาดิโอเดลุกส์ สองประตูต่อศูนย์ และกลับมาเสมอที่แอนฟิลด์ สามประตูต่อสาม แม้กระนั้นทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปะการังระดับตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมองว่า มาติฟควรจะออกมาแสดงความโกรธกริ้วถึงความไม่พอใจในการเลือกทีมลงสนามของคล็อปที่ให้โคนาเต้เป็นตัวจริงก่อนหน้าเขาในเกมเมื่อคืนนี้ หากผมเป็นโจเอลมาติฟผมคงจะรู้สึกโกรธนะ เฟอร์ดินานด์กล่าว เขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดมาตลอดทั้งฤดูกาลนี้เลย และนี่เรากำลังพูดถึงหนึ่งในกองหลังที่เข้าฟอร์มมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกเขาอยู่ในระดับนั้นเลยนะ จะเป็นรองก็เพียงแค่เวอร์กิลฟานไดค์คนเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามผมก็มองว่าการที่คล็อปเลือกโคนาเต้เป็นตัวจริงเมื่อคืนนี้ก็คงหวังจะพึ่งพาลูกเข้าทำจากลูกตั้งเตะ แม้จะพูดอย่างนั้นแต่สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือแนวทางการใช้ประโยชน์จากทีมของคล็อปนะ เขาพยายามสับเปลี่ยนหมุนเวียนแนวรับทุกครั้งที่มีโอกาสและนักเตะเหล่านั้นก็ลงมาและทำผลงานได้ดีด้วย พวกเขามีบทบาทสำคัญโคนาเต้เป็นตัวอย่างที่ดีและเมื่อเขาได้รับโอกาสลงสนามมาเขาก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องสำหรับผู้จัดการทีมแล้วนั่นคือฉากทัศน์ในฝันของพวกเขากับช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรับของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นเกี่ยวกับหนึ่งในมิดฟิลด์คนสำคัญที่สุดของเราณเวลานี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือติอาโก้ อัลคันทาร่า มิดฟิลด์เท้าช่างทองของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวออกมาชี้ชัดถึงปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะเหนือทางบียาร์เรอัลได้สำเร็จ สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนที่ผ่านมา เราต้องตระหนักเอาไว้ว่าเรากำลังลงเล่นในเกมรอบตัดเชือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ติอาโก้กล่าว นอกจากนี้คู่แข่งของเราก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างมากกับทางบียาร์เรอัลอีกด้วย เราต้องมีความอดทนเล่นให้เป็นตัวของเราเอง นั่นคือกุญแจสำคัญ ซึ่งท้ายที่สุดเราก็ทำมันได้สำเร็จ นั่นทำให้ผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของทีมในเกมนัดนี้เป็นอย่างมาก สำหรับผมแล้วนั่นคือสิ่งที่สุดยอดมากเลยนะ เพราะเราได้ยกระดับมาตรฐานการเล่นของเราขึ้นมาให้สูงที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ นั่นคือสิ่งที่เราแสดงออกมาให้เห็นในเกมเมื่อคืนนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความอดทนเท่านั้น แต่เราพยายามจะหาให้เจอว่าช่องว่างที่เราจะสามารถบุกโจมตีเข้าไปได้นั้นมันอยู่ที่จุดไหนกัน เราพยายามตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรก เราสร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ และก็มีโอกาสในการเข้าทำค่อนข้างมากทีเดียว และท้ายที่สุดเราก็ทำมันได้สำเร็จในช่วงของครึ่งเวลาหลัง มันเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจอย่างแท้จริง ทั้งนี้นักข่าวยังได้สอบถามถึงความคิดเห็นของติอาโก้ต่อไปด้วย ถึงการแข่งขันในเกมนัดที่สอง ซึ่งทีมของเราจะต้องเป็นฝ่ายบุกไปเยือนทางบียาร์เรอัลที่สนามเอสตาดิโอเดลาเซรามิกาในสัปดาห์หน้า แน่นอนว่าเราจะต้องเจอกับงานยากที่นั่น ผมรู้ดีว่าสนามแห่งนี้เป็นอย่างไร เพราะผมเคยอยู่กับทางบาร์เซโลนาและต้องบุกไปเยือนที่สนามแห่งนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้งในอดีตที่ผ่านมา ติอาโก้กล่าวต่อ ทว่าในตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาคิดถึงเกมเหล่านั้นหรอกนะ เราต้องคิดถึงเกมนัดต่อไปของเราที่จะเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก่อน นั่นคือทั้งหมดสำหรับเราในช่วงเวลานี้ ไหนๆก็พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับติอาโก้ อัลคันทาร่ากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวของเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นในมุมมองที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนกันบ้าง ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านคงจะทราบข่าวสารมาเช่นเดียวกันหมดว่าติอาโก้ย้ายจากทางบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งในตอนนั้นเขาเหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น นั่นทำให้สโมสรของเราสามารถซื้อตัวเขามาร่วมทีมได้ด้วยสนนราคาแบบสุดถูกเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้สุทธิแล้วรวมอยู่ที่แค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เราทุกคนรับสารมาไม่แตกต่างกัน แต่ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงในดีลนี้ออกมา เมื่อเขายืนยันเลยว่าแท้ที่จริงแล้วทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ไม่ได้จ่ายเงินถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับเตียโก้เลยด้วยซ้ำแต่เป็นตัวเลขที่น้อยกว่านั้นมากทีเดียว คุณรู้หรือไม่ว่าลิเวอร์พูลไม่ได้จ่ายค่าตัวของเตียโก้ อัลคันทาร่าที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ โรมาโนทวีต ทว่าพวกเขาจ่ายเงินไม่ถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโร หรือราว สิบหกจุดแปด ล้านปอนด์เท่านั้นในการเซ็นสัญญากับเขา นี่คือสุดยอดนักเตะและเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าเหลือเชื่อ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความคิดเห็นของเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของทีมเราถึงการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้าง แม้ว่าทีมจะกุมความได้เปรียบจากสกอร์ที่นำอยู่ สอง ประตูต่อศูนย์ในเกมนี้ แต่คล็อปป์ก็ยังคงไม่ประมาทและออกมากระตุ้นลูกทีมเลยว่า งานของพวกเขามันยังไม่จบ และนี่ก็เพิ่งจะผ่านมาเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น มันเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างจะอันตรายเลยนะ คล็อปป์กล่าว หากถามว่ามันยังมีงานเหลือให้คุณต้องทำมากอีกแค่ไหน คำตอบของเราก็คือมันยังคงเป็นงานที่ต้องทำแบบเต็มที่เหมือนเดิม มันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น นั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นไป มันเหมือนกับว่าเรานำอยู่สองประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรก ดังนั้นคุณยังคงต้องตื่นตัวอยู่เหมือนเดิม และมีสมาธิเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราลองลงเล่นอีกครึ่งหนึ่งให้ได้เหมือนที่เราเล่นครึ่งแรกจบลงไปแล้ว เราต้องทำราวกับว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น หากคุณสามารถทำได้แบบนั้น ความได้เปรียบที่คุณสร้างเอาไว้มันถึงจะเห็นผลนะ เรารู้ว่าเราจะต้องบุกไปเยือนกับพวกเขาและเจอกับบรรยากาศที่หนักแน่ มันจะเป็นค่ำคืนที่แตกต่างออกไป หากท้ายที่สุดพวกเขาเอาชนะเราด้วยสกอร์ที่นำพวกเขาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ มันก็แปลว่าพวกเขาสมควรจะได้รับมัน แต่หากไม่ได้เป็นเช่นนั้น มันก็แปลว่าเราสมควรจะได้เข้าชิง การแข่งขันมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เมื่อคืนนี้เรามีเกมที่ดี ในตอนนี้เรามีเวลาอีกหกวัน กว่าที่เราจะได้กลับมาเจอกับพวกเขาอีกครั้ง และเราก็ต้องทำให้มั่นใจว่าเรามีความพร้อม เมื่อต้องไปเยือนบีญาร์เรอัล บรรยากาศจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง และเราก็ต้องจัดการกับสกอร์ที่นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ให้ดี แนวทางที่ดีที่สุดคืออย่าไปสนใจมัน และพยายามบุกไปคว้าชัยชนะที่นั่น เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูโอกาสในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้กันบ้าง แม้ว่าทางเยอร์เก้น คล็อปป์จะพยายามออกมาปรามทุกฝ่ายว่าสกอร์ที่นำอยู่สองลูกนั้นไม่ได้มีผลอะไรทั้งนั้นแต่ไม่ใช่ในมุมมองของคนทั่วไปที่มองแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษที่มักถูกใช้เป็นเกณฑ์วัดโอกาสความสำเร็จของแต่ละสโมสรจากอัตราต่อรองที่พวกเขาได้ตั้งเอาไว้ เมื่อล่าสุดทางลิเวอร์พูลได้ถูกปรับราคาให้กลายมาเป็นเต็งหนึ่งแบบนอนมาเลยทีเดียวที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ไปครองด้วยอัตราต่อรองที่แทงสิบเอ็ดจ่ายสิบไม่รวมทุน ขณะที่คู่แข่งของเราอย่างทางบีญาร์เรอัลที่ปราชัยมาในเกมรอบตัดเชือกนัดแรกสองประตูต่อศูนย์ก็ถูกมองว่าโอกาสแทบจะไม่มีที่จะสามารถพลิกเข้ารอบและคว้าแชมป์ได้ในที่สุดด้วยอัตราต่อรองอยู่แค่เพียงแทงหนึ่งจ่ายเจ็ดสิบห้าไม่รวมทุนเท่านั้น ส่วนทีมเต็งสองยังคงตามมาติดๆก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเมื่อพวกเขาถูกเปิดอัตราต่อรองมาอยู่ที่แทงห้าจ่ายหกไม่รวมทุนหรือมองว่ายังมีโอกาสที่พวกเขาจะคว้าแชมป์ได้ นั่นเป็นผลมาจากการแข่งขันในรอบตัดเชือกนัดแรกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมเฉือนเอาชนะทางเรอัลมาดริดของคาร์โลอันเชลอตติมาได้แบบสุดมันสี่ประตูต่อสาม ด้วยเหตุนี้ทำให้คู่แข่งของพวกเขาอย่างราชันชุดขาวก็ถูกมองเป็นเต็งอันดับที่สามสำหรับการจะพลิกสถานการณ์ผ่านเข้ารอบและคว้าแชมป์ได้ในท้ายที่สุดด้วยอัตราต่อรองแทงหนึ่งจ่ายเก้าไม่รวมทุน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ